อ่าก็เป็นชีวิตอยู่กับธรรมชาติ
ครับท่าน
แล้วก็ อืมดี เข้าใจธรรมชาตินี่แหละดีแล้วเนาะ
ครับ
ผู้ที่เข้าใจธรรมชาติก็ก็เข้าใจธรรมนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าชีวิตใครที่ไม่เจอไม่มีหรอก
อืม
เกิดมาแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องอยู่กับความเจ็บ ในนี้ที่เราได้พูดอะความเจ็บเป็นธรรมดา
ครับ
ไม่ล่วงพ้นต่อความเจ็บไปได้ มันก็เป็น เป็นคำหนึ่งนะ อ่า เป็นคำหนึ่งที่เราพูดกันได้โดย อ่า โดยนัยยะหนึ่งนะ
ครับ
ของคำพูดว่ามีความเจ็บเป็นธรรมดา เนี่ยเราพูดได้แต่ว่า เวลาเราถึงจุดนั้นนะเนาะ
ถึงแล้ว
บางครั้งเราเราไม่เห็นนะว่าความเจ็บเป็นธรรมดา ทั้งๆที่เราอยู่กับความเจ็บว่าเป็นธรรมดา
ครับ
แต่ว่าเราไม่เห็นว่าความเจ็บเป็นธรรมดานี่แหละสำคัญ
นี่ตอน
แต่ถ้าเราเห็นว่า ถ้าเราเห็นว่าความเจ็บนี่เป็นธรรมดาจริงๆนะ
ครับท่าน
เราจะถึงธรรมะเลยนะเนี่ย
นี่ผมกำลังเจ็บอยู่พอดี
เพราะอะไรเพราะว่า
เรียกว่าธรรมดาครับท่าน
นั่นแหละ น่ะ
อ่าพี่พี่
ครับ
แล้ว
วินัย
ครับผม
พี่วินัยเราขออนุญาตถามพระอาจารย์บุญชอบกว่าท่านจะเข้ามา
เชิญครับ ครับ
ได้ไหมครับพระอาจารย์บุญชอบถามนักคำถาม
ได้ ได้ได้
เพื่อ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะสงสัยอยู่นานแล้วเนี่ยกายเวทนาจิตธรรมเห็นไหมเราสติจิตของเราเนี่ยอยู่กับอะไรดีกายเวทนาจิตธรรมในเมื่อบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแล้วจิตเราจะอยู่กับอะไรล่ะคราวนี้เอาช่วยอธิบายตรงนี้เข้าใจหน่อยครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์บุญชอบ
ตรงนี้ จริงจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นธรรมที่สูงสุดนะ อ่าเป็นธรรมะที่สูงสุดนะ อ่าถ้าเราจะอยู่กับสุญญตาก็ได้นะ อ่าคำว่าสุญญตาเนี่ยก็คือหมายถึงว่าพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าสุญญตาก็แปลว่าอยู่กับความว่างความว่างในที่นี้ก็คืออ่าว่างจากอายตนะก็ได้ ว่างจาก ตาก็ได้หูก็ได้จมูกก็ได้ลิ้นก็ได้กายก็ได้ หรือว่าว่างจาก อุปาทานก็ได้เนาะ ว่างจากอุปาทานนะอุปาทานขันธ์ทั้งห้าที่มันเป็นตัวทุกข์อ่ะทีนี้เราอยู่กับความว่างได้อย่างไรอ่าตรงนี้เราก็จะต้อง พูดให้ชัดเข้าไปว่า เอาแล้ว เราอยู่ด้วยวิธีไหนว่าว่างอย่างไรถึงถึงถึงเรียกว่าว่าง
อ่า นี่นี่สงสัยตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับอ่าละเอียดหน่อย
ตรงนี้ก็ คือว่างจากการไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง นะ เอาง่ายๆชัดๆนะ ก็คือว่างจาก ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในธรรมชาติทั้งหมดสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ย ก็คือทั้งหมดแล้วนะธรรมทั้งหลายไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น นี่ตรงนี้คงเข้าใจอะเนาะ ก็เราเห็นแล้วนี่ ว่าธรรมทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตา ก็เมื่อเรารู้แล้วแล้วเรา ยังไปยึดมันทำไรล่ะ ก็เมื่อเราเห็นแล้วว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น เนี่ยเราอยู่กับตรงตรงนี้แหละ
นี่แหละตรงนี้แหละอาจารย์
ทีนี้คำว่าธรรม
ตรงนี้แล้วเราเราไม่อยู่กับความยึดมั่นถือมั่นแล้วเรารู้ได้อย่างไงว่าอยู่กับความใครเป็นคนรู้ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่ที่สับสนที่สามครับขอเชิญครับเนี่ย
โอ้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในธรรมนิยามนะสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสตินั่นแหละ ก็พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้อย่างนั้นนะ ทีนี้เราจะเข้าไปอยู่ได้อย่างไรวิธีใด แล้วก็เคยเข้าไปแล้วยังนะ ใช่ไหม ทีนี้นะเราก็พูดว่าเออ ชีวิตเราเนี่ย ถามว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะโลภตลอดไหม เราจะหลงตลอดไหมเราจะโกรธตลอดไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้คนที่จะโลภโกรธหลงตลอดทุกขณะทุกลมหายใจทุกความรู้สึกนี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่ง ช่วงที่เรา อ่ามี อ่าความว่างมันมีอยู่นะ แต่ปัญญาของเราหรือว่า อ่าญาณของเราเนี่ยจะเข้าไปรู้หรือไม่เนาะ ญาณตัวรู้อะเราจะไปรู้หรือไม่ ว่าในขณะนั้นน่ะมันมันมันว่างจริงๆว่าญาณตัวนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเราไปยึดในญาณด้วยนะ อ่า มันแค่ว่า มันไปรู้ว่ามันมันมันเป็นอนัตตานั่นนะมันเป็นสุญญตานั่นแหละ ก็คือมันไม่มีอะไรอะ คำว่าไม่มีอะไรนี่ มันเป็นธรรมชาติที่มันมันไม่มีอะไรจริงๆใน ขณะหนึ่งที่เรา ไม่มีความโลภโกรธหลงนะ อาจจะเป็นขณะเดียวก็ได้ อาจจะไม่ได้เป็นทุกขณะเวลาก็ได้ อาจจะขณะหนึ่งเราไปเห็นนะเนาะ เมื่อเราไปเห็นว่าโอ้ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ย ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นนะ ทีนี้รวมแล้วธรรมชาติทั้งหมดเลยนะที่พูดเนี่ย เพราะอะไร ถ้าเรา มองหลักความจริงเลยนะ เพราะว่าธรรมทั้งหลายเนี่ย มันเป็นโดยธรรมชาติ ของมัน โดยธรรมชาติของมันก็คือมันเปลี่ยนแปลงระบบของมันอยู่มันเป็นอนัตตาระบบของมันอยู่ แล้วก็มันเป็นทุกข์ เป็นระบบธรรมชาติของมันอยู่ นะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่มี ญาณนะ ไม่มี วิสุทธิญาณเนี่ยความบริสุทธิ์ แล้วเราก็จะมองไม่เห็น เราก็จะมองเห็นว่าเป็นอัตตามองเห็นเป็นอนิจจัง มองเห็นว่ามันเป็นสุขอะ แต่เมื่อไหร่เรามองเห็นว่าเอ้ย สุขเนี่ย มันไม่มี อ่าทุกข์ ทุกข์ก็เพราะอนิจจังมันบีบคั้นอยู่อนัตตามันบีบคั้นอยู่ นะทีนี้ถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะมองเห็นว่าธรรมชาติของรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงของมัน นะ แต่เราอย่าอาศัยอัตตานะถ้าเราอาศัยอัตตาเนี่ยมันจะ ปิดบังธรรม อ่าแต่ถ้าเราไปอาศัยอิงด้วย ความโลภก็ดีโกรธก็ดีหลงก็ดีมันปิดบังธรรมแค่ตัวโลภตัวเดียวก็ปิดบังธรรมแล้ว เพราะพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้แล้วเนี่ย ความโลภปิดบังธรรมทั้งปวงนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวนี้แล้วมันเหมือนกับเรามีปัญญาเนาะ อ่ามีปัญญามองเห็นว่า ธรรมชาติเนี่ยมัน เป็นอย่างเนี้ยมันหมุนอยู่อย่างนี้ด้วย นะ มันหมุนโดยธรรมชาตินั้นแหละ ถ้าเมื่อเมื่อไรเราไม่เข้าไปยึดมันก็ไม่ทุกข์อ่ะ เมื่อไหร่เราไม่เข้าไปยึดมันก็ไม่ทุกข์ เมื่อไหร่ถ้าเรามีปัญญาเห็นว่ามันอนิจจัง มันก็เป็นของมันจริงๆอย่างนั้นนะ เมื่อไหร่ถ้าเรามองเห็นว่ามันเป็นอนัตตา มันก็เป็นจริงๆอยู่อย่างนั้นเนี่ย แต่เมื่อไหร่ถ้าเรา มองเห็นว่ามันเป็นอัตตา มันเป็นนิจจัง มันเป็นสุข มันเป็นสุขเนี่ย มัน ไปละ จะมองไม่เห็นแล้ว เห็นไหม มองไม่เห็นธรรมชาติของมันแล้ว แล้วธรรมชาติพวกนี้เนี่ย เป็นธรรมชาติที่ สัพเพธัมมานัตตาจริงๆ เป็นธรรมชาติที่มัน มันไม่มีอะไรของมันอ่ะ เออ คำว่าไม่มีอะไรเนี่ยมันพูดพูดยากอะนะ เพราะว่า คำว่าไม่มีอะไรก็คือมันเหมือนกับไม่มีอะไร คำว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร และจะมีอะไรล่ะ อ่า ถ้าเราพูดอะ แล้วจะมีอะไรล่ะ เมื่อมันไม่มีอะไรน่ะ ถ้าอุปมา เห็นได้ชัดก็ได้ว่า อ่า เมื่อมีไฟ มันติดอยู่แล้วเราดับไฟ แล้วมันจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เมื่อมันมีแสง เมื่อแสงมันดับแล้วมันจะมีอะไรอยู่ตรงนั้น ก็เมื่อ เมื่อแสงมันดับไปแล้ว เมื่อไฟมันดับไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม แล้วเราจะพูดตรงนั้นว่ามันมีอะไรมันก็ไม่ได้แล้วไงโยมสงบ
ตัวตัวที่ไม่มีอะไรนั้นเป็นตัวใช่เหรอ ตัวได้ดีดิตัวได้ดีว่าตัวที่เราว่าไม่มีอะไรตัวที่ว่าอยู่กับสุญญตาตัวนั้นจะใช่หรืออ่าเนี่ยตรงนี้ละเอียดละเอียดแต่อันนั้น
ละเอียดนี่มันเป็นอัปปนิหิตะไง คำว่าอัปปนิหิตะก็แปลว่าไม่ไปเกาะ เออ ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันไม่ไปเกาะ เข้าใจไหม ไม่เกาะ
เข้าใจแต่ยังอยู่ในความว่างตรงนั้นก็แสดงว่ายังเกาะเรารู้ว่าอยู่ในว่าง จะรู้ได้ยังไงว่าอยู่ในว่างแสดงว่าควังหนึ่งต้องไม่ว่างนี่จึงเรารู้ว่าอยู่ว่างใช่ไหมแสดงว่ายังเอียงอยู่ยังไม่อยู่กลางอย่างนั้น เพราะว่าเรามาอยู่ว่างในว่างนี่เรารู้ได้ยังไงว่าว่าง
ว่าคำว่า สัพเพธัมมา คำว่าสัพเพธัมมาเนี่ยมันทำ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 ทั้งหมดเลยนะ ทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นนะ ในพูดรูปด้วยธรรมด้วย อ่ารูปธรรมนามธรรมแยกเป็นสองส่วน นะ อ่าส่วนที่ เป็นนามธรรมก็คือธรรมอารมณ์ ส่วนที่เป็นรูปธรรมก็คือรูปทั้งหมดนั่นแหละ ที่เราคุยคุยนะ ทั้งหมดเนี่ยรูป เสียงก็เป็นรูปกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ทั้งหมดเป็นรูป แล้วก็ส่วนนาม ส่วนนามก็คือเป็นความ รู้สึกนั่นแหละ รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาก็คือธรรมชาติมันสรุปอยู่ตรงนี้ไง
ครับ เนี่ย ที่ผมเอามาถามคำถามนี้เพราะผมเห็นไปติดกันอยู่ที่ว่างกันอยู่เยอะถ้าเรารู้ว่าว่างนี่แสดงว่าอีกฝั่งนึงไม่ว่างแสดงว่าไม่อยู่ตรงกลางยังไม่ยังต้องเอียงอยู่ใช่ไหมยังไม่ถูกคิดว่านะแต่ผมคิดว่าเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ว่างว่างว่างเอาประมาณนี้คืนไหมครับอาจารย์
คือวาวางแล้วก็ว่างนั่นแหละวางว่าง คือคำว่าวางในที่นี้เนี่ยก็คือบางครั้งนะ เรา อาจจะตีความหมายว่าวางจากทางตาวางจากทางหูวางจากทางจมูกวางจากทางลิ้น วางจากทางกายวางจากธรรมารมณ์นะ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะ อ่าทีนี้พระพุทธเจ้าก็ ตรัสว่าให้เราวางในส่วนในด้วย ส่วนในก็คือโลกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไอ้ส่วนนอกก็คือโลก เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทีนี้คำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ยคือทั้งสองส่วนนะ ทั้งสองส่วน คือเราต้องวางทั้งสองส่วน อ่าเราไปคล้องส่วน นอกก็ไม่ได้ส่วนในก็ไม่ได้ เราจะต้องวางทั้งสองส่วน อ่าพอเข้าใจไหมคำว่าวางทั้งสองส่วนเนี่ย โยมสงบพอเข้าใจไหม วางทั้ง
เข้าใจเข้าใจนึกภาพออกแหละที่อาจารย์อธิบายเนี่ยผมนึกภาพออกอยู่
อ่า
นะพอมองเห็นภาพ
อ่า คือก็ต้องวางทั้งภายในภายนอก วางทั้งโลกธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็น
นี่
อนัตตาหรือว่า มันไม่ใช่ตัวตนนะสัพเพธัมมาอนัตตานั่นแหละ มันก็ต้อง
แต่คนที่คนที่ไปยึดติดว่างอยู่นี่เยอะไหมอาจารย์ว่าเอาเถอะพูดอะไรก็ว่างอย่างเดียวเนี่ยเยอะผมเจอมานะในห้องต่างๆก็เลยเนี่ยเอามาเป็นคำถาม
<laughs> แต่ว่ามันมีอยู่นะ อ่า แต่ทีนี้อาตมาถามโยมสงบว่า เนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะมีในช่วงนิดหนึ่งก็ยังดีหน่อยนึงก็ยังดี ที่มันมีส่วนว่างอยู่นะ มันไม่ใช่วุ่นอยู่ตลอดเวลานะ
เดี๋ยว
นี่เข้าใจไหม
เข้าใจที่ว่างอาจารย์ว่าเนี่ยว่างโมหะ ไม่ว่างไม่มีสติ
ไม่ไม่ว่าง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 แบบเขาเรียกว่างไม่มีความโลภโกรธหลงนั่นแหละ
ช่องว่าง ช่องว่างระยะระหว่างที่ยังไม่ปรุงแต่งคือว่างเราไม่มีสติเข้าไปดูก็ก็ว่างอยู่ใช่ไหมแต่
เออว่างจากที่นี้ก็ว่างจากไม่มีความโลภโกรธหลงนะ คือถ้ายังมีอยู่มันไม่ว่างได้อะเพราะมันยังมีอยู่ มันยังมีความโลภโกรธหลง
ที่ว่าง ว่างโลภโกรธหลงนั้นแหละก็ยังเป็นว่างที่ ไม่ว่าง เพราะว่าว่างตรงนั้นเราไม่ได้รู้ว่าว่างเรานั่งไม่ได้มีสติเข้าไปรู้ ไม่ใช่ว่างแล้วไม่รู้
ไอ้ว่างแบบนี้เนี่ยว่างแบบนี้ไม่ใช่จำเป็นต้องนั่งเด้อมัน อ่า
ก็นั่นแหละนั่นแหละอาจารย์ว่าว่างนั้นน่ะใช้ไม่ได้ถ้าใช้ได้นั่งอย่าคิดอะไรได้วันวันหนึ่ง
ก็บอกแล้ว
<laughs> ว่างนั้นน่ะใช้ไม่ได้
<laughs> เออก็ ก็บอกแล้วว่าคนเราไม่มีความโลภตลอดเวลาไม่มีความโกรธตลอดเวลาไม่มีความหลงตลอดเวลา นะ มันมี นะในขณะหนึ่งแหละบางทีอะนะ ในขณะหนึ่งที่เรา อ่ามีตัวรู้เนี่ยในขณะหนึ่งนะ อืม มี ไม่รู้ว่าใครใครเข้ามาหาก็เดี๋ยวแป๊บเดียว
ว่างนั้นน่ะว่างนั้นน่ะพระอาจารย์ก็ไว้ให้แก้อย่าให้เราเป็นโรคประสาทอย่าให้เสียสติอย่าให้บ้าว่างตรงนั้นไม่ใช่ว่างเพื่อจะบรรลุนะ
อืม เออ เออ
ว่างนั้นไว้ผ่อนคลายแต่ว่างอื่นอ่าประมาณนี้หรอกเอาเอาเอาเชิญนิมนต์ต่อ
เออ
โยมมาก็ไม่เป็นไร
ก็ว่างก็ว่างแบบในสิ่งที่ไม่สมควรจะเอามาคิดไม่สมควรที่จะมาผูกพันให้จิต รกรุงรัง แต่ก็ไม่ใช่ว่างจากสิ่งที่เป็นสาระ
พี่วินัยชอบไหม